เรียนท่านผู้บริหาร โรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษานราธิวาสเขต 2ได้พบปะกับพวกเราในวันพฤหัส วันนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นราธิวาสเขต 2ได้ มาทำ วิดีโอนอกสถานที่นะครับโดยวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้บริหารโรงเรียน สลายอนะครับ บรรยากาศโรงเรียนร่มรื่นสะอาดสวยงามครับซึ่งได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างดีครับ น่าดูน่าอยู่น่าเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องที่จะ ชี้แจงหรือพูดคุยกับพวกเราก็มีอยู่ 3-4 เรื่องครับ เรื่องแรกครับที่ มีความสำคัญมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ การเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ ได้ชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการสอบ ไปเรียบร้อยนะครับ การสอบของเราจะเริ่มสอบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 ครับซึ่งจะใช้สนามสอบ ทั้งหมดจำนวน 28 แห่ง และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีนี้นะครับที่ จะเข้าร่วมโครงการทดสอบโอเน็ตจำนวนทั้งสิ้น 3,679 คน เราใช้กรรมการจำนวนมากครับประมาณ 135 คนนะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับนักเรียนทุกคน ขอให้กับกำลังใจกับคุณครูทุกคนครับ ปีนี้พวกเรามีความคิด และจัดกิจกรรมร่วมกันคือการติวเด็ก เพื่อที่จะให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตของเราเพิ่มไป 5% ก็ขอให้ทุกโรงเรียนทุกศูนย์เครือข่าย ประสบผลสำเร็จตามความคาดหวังของ สำนักงานเขตพื้นที่ตามความคาดหวังของผู้บริหารโรงเรียน ตามความคาดหวังของ คุณครูและนักเรียนการสอบครั้งนี้ขอให้พวกเราทุกคน ดำเนินการไปอย่าง ยุติธรรมเป็นไปตามระเบียบของทางราชการนะครับเพื่อให้เกิดมาตรฐาน ในการสอบ เดียวกันในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต 2 ครับ เรื่องที่ 2 ขณะนี้นะครับ พวกเราที่เป็นพนักงานราชการ ครูอัตราจ้างและวิทยากรสอนศาสนาอิสลาม ที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับขณะนี้กำลังขมักเขม้น ในการอ่านหนังสือ เพื่อที่จะทำการสอบในวันที่ 29 มกราคม 2554 การสอบครั้งนี้เป็นการเตรียม ในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้ วุฒิบัตรถ้าใครสอบผ่านเกณฑ์ 60% เราก็จะได้รับวุฒิบัตรนะครับซึ่งในขั้นตอนต่อไปทางสพฐ.จะจัดสรรอัตรามาให้และทางสำนักงานเขตและสถานศึกษา ก็จะได้ช่วยกันนะครับสอบอัพพวกเราขึ้นไป จาก พนักงานราชการครูอัตราจ้าง และวิทยากรอิสลามศึกษา3 ปีขึ้นไปเป็นข้าราชการ ซึ่งถ้าพวกเราจำได้ที่พวกเราทุกคนไปร่วมประชุมที่ราชภัฏ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ความหวังพวกเราว่าจะสามารถ เลื่อน หรืออัพขึ้นไป เป็นข้าราชการครูได้จำนวนประมาณ 2,500 อัตรานะครับซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ ก็ขอให้พนักงานราชการครูอัตราจ้าง และวิทยากรสอนศาสนาอิสลามทุกท่านนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจสอบนะครับเพราะการสอบครั้งนี้ ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยท่านได้ครับท่านต้อง ใช้ความรู้ความสามารถท่านเองและท่านอย่าไปหลงเชื่อว่าถ้า จ่ายเงิน จ่ายทองให้ผอ.เขตหรือคนใกล้ชิดผอ.เขตแล้ว ท่านจะได้เป็นข้าราชการครูนะครับขอให้มีความเชื่อมั่น ผมมาทำงานที่นี่ไม่มีที่จะ ไปเรียกรับเงินอย่างนั้นนะครับ ขอให้พวกเราได้ ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองนะครับอย่าหลงเชื่อคนแอบอ้าง แล้วก็ทาง สำนักงานเขตพื้นที่ก็จัดสนามสอบ ในวันที่ 29 มกราคม 2554 ที่โรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะครับ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.พิชาติให้ใช้สถานที่ มีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น 368 คนคิดว่าในวันนั้นคงจะสอบครบทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ พวกเราผ่านเกณฑ์ การสอบได้วุฒิบัตร ครบทั้ง 368 คนขอให้โชคดีทุกคนนะครับ เรื่องที่ 3 ครับขณะนี้นะครับ ขอแสดงความดีใจกับ ครูผู้ช่วยที่ขึ้นไปเป็นที่ มีเงินเดือนที่ผ่านการประเมินอย่างเข้ม 2 ปีครับ ได้เป็นข้าราชการหรือเป็นครูนะครับขณะนี้สำนักงานเขตพื้นที่นะครับได้ทำการตกเบิกขั้นเงินเดือน ให้พวกท่านแล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น 76 รายนะครับเป็นเงินหลายแสนครับประมาณ 2-3 แสนบาทนะครับ เพราะว่าจากครูผู้ช่วยเป็นครูนี่จะได้เงินเดือนขึ้นไปสูงขึ้นนะครับก็ทางสำนักงานเขตก็ตกเบิกให้แล้วในวันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเงินพสลปีงบประมาณ51นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่ ก็ตกเบิกให้แล้วครับจำนวน10 ราย รวมทั้งสิ้นเงินประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ เรื่องที่ 4 ครับ ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนครับวันที่ประมาณวันที่ 7 ที่ 8 มิถุนายน 2554 นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่ ร่วมกับศูนย์เครือข่าย โรงเรียนทั้ง 16 ศูนย์นะครับ จัดงานยิ่งใหญ่ครับเป็นงานมหกรรมแข่งขันกีฬานะครับ ก็ขอให้คุณครูนะครับไปเตรียมตัวนะครับไปฝึกซ้อมกีฬาประเภท สากลเช่นวอลเลย์บอลเปตองนะครับฟุตซอลเป็นต้นประเภทพื้นบ้านวิ่งกระสอบชักกระเยอะอะไรเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีการเดินพาเหรดแข่งขันประกวดการ เดินพาเหรดของคุณครู แล้วก็ประกวดการเชียร์ลีดเดอร์ของคุณครูนะครับ จะแข่ง2 วันครับวันที่ 7 ที่ 8 มิถุนายนนะครับสำหรับวันที่ 8 ภาคบ่าย นะครับสำนักงานเขตพื้นที่ ก็จะเลี้ยงอาหารพวกเราทุกคนนะครับให้พวกเรามาแล้วก็จะมีการแสดง แต่ละศูนย์เครือข่ายครับ มาแสดง เป็นร้องเพลงประกอบ การเต้นรำหรือการมีหางเครื่องนะครับซึ่งจะ หาเงินสมทบทุนซื้อที่ดินนะครับก็คิดว่าคงจะสนุกสนานในวันนั้นตั้งใจว่าจะให้คุณครู ทุกคนนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่นราธิวาสเขต 2ได้ พบปะกันมีความรักสามัคคีกันรู้จักกันทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ และเรื่องสุดท้ายครับ อยากจะฝากไปยังโรงเรียนทุกโรงเรียนครับผมได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนหลายโรงเรียน อยากจะเน้นย้ำว่าอาหารกลางวันนะครับสำหรับนักเรียน ซึ่งทางอบต.นะครับได้จ่ายหัวละ13 บาทขอให้ใช้เงินให้คุ้มค่าครับ ซื้ออาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาครบ5 หมู่ครับเพราะว่า ในปัจจุบันนะครับยังมีนักเรียน บางส่วนครับ ยังมีภาวะ ทุพโภชนาการก็อยากจะให้ โรงเรียนทุกโรงเรียนให้ความสำคัญในการ ซื้ออาหารให้เด็กรับประทานนะครับให้ สมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการนะครับก็คง เน้นย้ำเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็คงจะ พบปะพวกเราเพียงเท่านี้ก็ขอให้พวกเราทำงาน ในโรงเรียน ในพื้นที่ที่ห่างไกลอย่างมีความสุขนะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็ขอให้มาติดต่อประสานงานกับเขตพื้นที่เราพร้อมที่จะ ทำงานร่วมกันนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ นักเรียนของเราทุกคนนะครับ เป็นไปตามเป้าหมายเป็นคนดีเป็นคนเก่งและก็มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขครับก็ขอพบปะพวกเราในวันพฤหัสนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ